สูตรโกงการใส่สีนะคะ ในข้อนี้นะสำหรับมือลงสีไม่เก่งนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะว่าอย่าลงสีเกิน 3 สีนะคะ เพราะว่าถ้าลงเยอะเกินเนี่ย มันจะทำให้คาแรคเตอร์ของเรานะคะ ดูไม่สวยนะ เพราะฉะนั้น safe zone ที่สุดนะคะ คืออย่าลงเกิน 3 สี เดี๋ยวเราจะไปเริ่มลงสีกันนะคะ โดยเราจะเลือกคาแรคเตอร์จากบทที่แล้วที่เราวาดนะ ขอตัวที่ชอบที่สุดนะคะมา 1 ตัวแล้วลองลงสีกันนะ เวลาเราลงสีในแอป Good Note นะคะ จะใช้ตัว marker ทีนี้การใส่สีนะคะคุณมิวก็จะไปอิงกับนิสัยที่เขียนไว้ตอนแรกนะ คือน่ารักสดใสขี้เล่นนะคะ สีที่คิดออกนะคะ ก็จะเป็นสีส้มแล้วก็สีเหลืองที่ดูสดใสขี้เล่นเนาะ และถ้าใครนะที่คิดคาแรคเตอร์ของตัวเองแล้ว นึกสีไม่ออกนะคะ อาจจะไป search Google นะ แล้วก็ search คำว่าความหมายของสีนะ ทีนี้มันก็จะมีความหมายของสีแต่ละสีบอกนะคะ ก็อาจจะเอาตรงนี้มาเป็นตัวเลือกหนึ่งเนาะในการเลือกสีคาแรคเตอร์ของตัวเอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มระบายที่สีส้มก่อนนะคะ ในส่วนนี้นะเราสามารถระบายไปก่อนมาจากนอกเส้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไประบายจริงๆกันใน Procreate นะ หรือถ้าใครนะคะที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงนะ เราก็สามารถนำสีของน้องสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ มาเป็นสีของคาแรคเตอร์ได้นะ พอเราระบายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองนำภาพนี้นะไปวาดใน Procreate นะคะ โดยวิธีคือแคปหน้าจอเลยจ้ะ แล้วก็ไปเปิด Procreate นะคะ แล้วก็เลือก พอได้แล้วนะ เราก็มากดตัว N ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกให้มันบางลง เปิด layer ใหม่ เลือกปากกาที่เราชอบนะคะ ของคุณมิวจะใช้ Dry Ink นะ ทีนี้ เราก็จะวาดตาม เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มระบายสีเลย ซึ่งสีที่ครูเลือกนะคะ จะเป็นสีเหลืองแล้วกันค่ะ เพิ่มส่วนสีขาวเข้าไปด้วยนะ คุณชอบมาก เพราะว่ามันจะดูแบบน่ารักขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเติมได้นะ สุดท้ายคือเติมประกายตาให้น้องนะคะ โดยประกายตานะ ให้ใส่ไปอยู่ข้างเดียวกันนะคะ เช่นถ้าจะใส่ไว้ด้านขวาก็ให้ด้านขวาเหมือนกัน ถ้าจะใส่ไปด้านซ้ายก็ให้อยู่ด้านซ้ายเหมือนกันนะ เสร็จแล้วจ้าคาแรคเตอร์น้องแมวของเรานะคะ